งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ออนซอนเหลืองงามคักขนาดค่ะ เหลียวมาเห็นเพอเวออยู่ <laughs> เพอเวออยู่ <laughs> คักหลายๆ ค่ะ เห็ดเพนเลอพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สง พาว่าเห็ดเผิ้งเนยอันนี้ แม่นบ่คะ พาว่าสิแม่น ขอจับเบิ่งเด้อ พาว่าเห็ดเผิ้งเนยพ่อแม่พี่น้อง อันคล้ายๆ เห็ดเผิ้งเนยนะคะ แม่นบ่ค่ะ โอ้ คักแท้อันนี้ แต่พามีแน่เจอพาก็มีเก็บไปนะคะ อันนี้ขออนุญาตเก็บเบิ่งค่ะ พ่อแม่พี่น้อง คือคักแท้บาดนี่ แม่นเห็ดเผิ้งเนยบ่ค่ะ มีแต่คำถามแต่ดินเนี่ย ป๊าด คักหลายพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้งชนิดนี้คล้ายๆ เห็ดเผิ้งเนยเลยค่ะ เบิ่งแน่ ป๊าด โอ้ย ออนซอน ออนซอน เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่ ความงามนะ ป๊าดโต ป๊าด คือเห็ดเผิ้งเนยแท้พ่อแม่พี่น้อง เบาะค่อยแน่ เบาะแน่ เบาะแน่ คือเห็ดเผิ้งเนยเลยค่ะ คันเป็นเห็ดเผิ้งเนยนี่ก็คักอีหละค่ะ แต่คันมีเก็บมื้อนี้ คันมีเก็บไปมื้อนี้ก็บานแล้วค่ะ แต่มื้อนี้เก็บไม่ได้เพราะว่าพายังมีจักมันแม่นเห็ดเผิ้งเนยบ่ โอ้ คักหลายค่ะ เดี๋ยวพาละดึงกระเบื้องเฮ้ยอีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวถ่ายก่อน ถ่ายก่อน เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง งามแท้ งามแท้ โอ้ ป๊าดโต งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้อง งามคักงามแน่ เห็นมือค่อย งามๆ เลยค่ะ งามคักงามแน่ มีเว้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพาละหยิบมาเบิ่งดอกหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เบาะพาแท้มันแม่นอยู่บ่ มันแม่นเห็ดเผิ้งเนยอยู่บ่ น่ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้ใส่ถุงมือ โอ๊ย ลื่นขนาดค่ะ คล้ายๆ เห็ดเผิ้งเนยเลยค่ะ คล้ายเลย แต่ก็ไม่แน่ใจแม่นมีแม่น เพราะมันคือเหลือง คือเหลืองคักขนาด อันนี้มันเป็นเหลืองอ่อนๆ ค่ะ งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนเหลืองงามคักขนาดค่ะ เหลียวมาเห็นเพอเวออยู่ <laughs> เพอเวออยู่ <laughs> คักหลายๆ ค่ะ ย่างต่อค่ะ ย่างต่อ งามคักค่ะ เห็ดชนิดนี้ งามคัก สีเพิ่นงามคักๆ พ่อแม่พี่น้อง สีงามหลายๆ ค่ะ เห็ดชนิดนี้ กับชนิดนี้เลยอยู่นำกันค่ะ คล้ายๆ กันเลยค่ะ แต่ไม่คือกัน คือเฉพาะสีเท่านั้นค่ะ แต่คล้ายๆ กันเลยค่ะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง มาไม่ทัน มาไม่ทัน เน่าหมดค่ะ เห็ดอันนี้ เป็นเห็ดเผิ้งชนิดหนึ่งค่ะ อันนี้พาไม่จักว่ากินได้ไม่ได้ แต่ว่าเฒ่ามาแล้วค่ะ มีดอกหนึ่งที่ยัง เดี๋ยวพาเลาะให้เบิ่ง แต่ไม่จักว่ากินได้หรือกินไม่ได้ค่ะ โอ้ย เว้าออกมาก็ควันไอตวดๆ <laughs> เดี๋ยวพาเลาะให้เบิ่ง พาไม่ได้เอาถุงมือมา โอ้ย น่ะ พ่อแม่พี่น้อง เป็นอันนี้ค่ะ กินได้อยู่บ่อันนี้ จักเห็ดไปเลยค่ะ หลายเลยค่ะ แต่เฒ่าหมดแล้วค่ะ ดอกนี้ค่ะก็ออกค่ะ ส่วนมากเฒ่าหมดแล้วค่ะ แต่ก็เป็นกลุ่ม เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ค่ะ เอ้ย อู้ อันนี้ก็แม่น ถ้าพุ้นก็แม่นค่ะไง อุ้ย มองนี้ <laughs> คือคักแท้อันนี้ นะ พ่อแม่พี่น้อง แม่นทั้งหมดค่ะ เห็ดชนิดเดียวกันเลยค่ะ เพิ่นรู้จักบ่นี่เลย คันกินได้ ปีหน้าเรามาเฝ้าดุๆ ค่ะ นะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ดอกหนุ่มค่ะ นี่ได้เสื้อถุงมือ จริงๆ แล้วก็ไม่กล้าจับไปเลยค่ะ แต่ก็อย่าจับ <laughs> แต่ก็อย่าจับค่ะ กินได้บ่ เพราะมันคล้ายๆ เห็ดเนยค่ะ แต่ว่าเป็นสี อันนี้เป็นสีขาว เป็นสีขาวเหลืองๆ สีขาวน้ำตาล น้ำตาลมอกๆ นิดนึงได้เลยนี่แหละค่ะ โอ้ อันนี้เป็นคือหัวเจอเลยนี่ เป็นหูจงโป่งเลย มีดอกอ่อน ไม่ดึงค่ะ ก็จับเบิ่งสองดอกแล้วค่ะ โอ้ย หลายเลยค่ะ หม่องนี้แฮงหลาย นะ พ่อแม่พี่น้อง กินได้บ่น้อ หากะเอาะก็มีค่ะน่ะ อันนี้หากะเอาะเลยค่ะ อันนี้พา เห็ดเผิ้งชนิดนี้ไม่เคยเห็น โอ้ย งามๆ เลยค่ะ โอ้ หลายค่ะ หลาย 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 อันนี้หากะเอาะเลยเด้ค่ะ โอ้ย มองสุมี โอ้ เป็นตาแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นรู้จักบ่นี่เด้อ โอ้ย อันนี้อ่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง กะถืกกัด ถืกเจาะ ถืกบ้องค่ะ โอ้ย อันนี้อ่อนๆ งามๆ โอ้ย เตาะแสงแดดงามคักค่ะ สองดอกนั่นก็แม่น โอ้ย หลายเลยค่ะ คันกินได้นี่แซ่บเลยค่ะ <laughs> หาแต่แนวกินเด้อบัดนี้ มันเป็นของธรรมชาตินะคะ ของฟรีๆ ดีๆ คันกินได้นี่คักหลายๆ ค่ะ มักหลายค่ะ นะ อันนี้กำลังอ่อนๆ เลยค่ะ โอ้ย คักหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้องนะ อ่อนๆ เลยค่ะ อ่อนๆ เดี๋ยวพาละจับแข้งเขาเบิ่งค่ะ จริงๆ แล้วไม่ค่อยจะกล้าจับเลย ไม่ได้เสื้อถุงมือ แต่ก็จะเบิ่ง เป็นแนวนี้พ่อแม่พี่น้อง เป็นแนวนี้ค่ะ อันนี้ดอกอ่อน โอ้ เป็นตาแซ่บค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่ เป็นเห็ดเผิ้งชนิดหนึ่งค่ะ อยู่ในตระกูลเห็ดเผิ้งค่ะ โอ้ย เอาะใหม่ๆ เลยค่ะ อันนี้ก็เอาะใหม่ๆ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย คักหลายๆ ค่ะ อันนี้ก็แม่นน่ะ โอ้ย อันนี้ก็แม่น คักแท้ค่ะ เบิ่งแน่ทางพุ้นก็ดี โอ้ย จุ่มนี้เอาะใหม่ๆ เลยค่ะ โอ้ย ไปฮู้จักบ่นี่เด้อค่ะเด้อ คือ โอ้ย ทาก ทาก คือไม่เห็นเพิ่นเคยเก็บนะ เห็ดแบบนี้ แม่นบ่ มองนี่ อันนี้ก็แม่นค่ะ คือพาเว้าค่ะ กินนะมีปลาเลอ แต่คันกินได้อย่าเก็บนะ <laughs> นะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อะยา โอ้ย ถืกกัด สงสัยละแซ่บขนาดค่ะ ถืกกัดคัก กำลังเอาะเลยค่ะ เบิ่งแน่ นะ โอ้ย เบิ่งหน้าผีก็ดี คือเห็ดเผิ้งเนยค่ะ คือเห็ดเผิ้งเนยเลย จับแล้วจับอีกเนาะค่ะ จะจับค่ะ มันคือเลยค่ะ พอกินได้เห็ดชนิดนี้ค่ะ กะเพื่อความมั่นใจพ่อแม่พี่น้องเบาะผ้าเนี่ย มันกินได้อยู่บ่เห็ดชนิดนี้ เห็ดชนิดนี้ เห็ดเผิ้งชนิดนี้กับอีกชนิดหนึ่ง ละเฮิ่นอยู่นำกันค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ อยู่เครือกันนี่แหละค่ะ